ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข3ผู้ที่ก้าวเข้ามาสู่เวทีแห่งความฝันด้วยความหวังที่จะเป็นเสาหลักให้ครอบครัวถึงแม้ตลอดการแข่งขันเธอจะต้องเผชิญกับอุปสรรคนานาแต่นั่นก็ไม่สามารถทำให้เธอย่อท้อที่จะก้าวต่อไปเราเชื่อว่าหัวใจอันเข้มแข็งของเธอดวงนี้จะทำให้เธอได้ไปต่อในหัวใจของคนไทยทั้งประเทศ
พี่กวาง พี่กวาง กวาง พี่กวาง
เฮ้
ผู้บอล
กวางจ๋า
พี่กวาง พี่กวาง
ยังก่อน
มันมีบางสิ่งพี่กวาง
มันมีบางอย่าง
โอ้เจ๊ของเยอะ
ใช่อย่าลืมนะฟอกสีฟันที่ใช้ทั้งหมด
จริงๆ
เออว่ะพี่เก็บไปยังวะ
ไม่เอาเดี๋ยวค่อยมาช่วยเก็บ ของจากห้องก่อน
อะไรวะแอม อะไรวะ
ฉัน อยู่ ร่วมทาง ที่วัน ไกล เป็นอะไรให้เจไหมเนี่ย
เดี๋ยวค่อยใส่ให้ ปากกาไหม
ได้ นี่ของ
อยากจิกเสื้อผู้ชายจริงๆเลย
ควงหมดเลยเหรอ
ใช่
นี่ขนมาหมดบ้านเลยใช่ไหม
ไม่หมด
อ่ะ
ถ้าหมดบ้านนะเลยไปห้องนู้นอะ เจไม่เขียนให้เลยอะ มีกระดาษไหม
ต้องเขียนออกมองตาก็รู้แล้วนี่
นี่
อ่ะ
ถูกปะ
โอ้
พี่กวง
หนัง เขียนให้แอมแล้วในสมุดอะไม่เขียนให้ตุนตาสัก
อะไร
รถเลยอะ
ก็สงสัย
เขียนอะไร
เขียนนิดเดียวอะ แต่จริงๆไม่ต้องเขียนอะไรมากก็รู้ปะ
ตา
ปะ
เดี๋ยวเพิ่งอ่านตา
เออ
เก็บไว้ก่อนนะ
รู้แหละ เออ
เอาห้องนี้ใครนอนเนี่ย
มันไม่มีไง
เอ๊ะทำไมเตียงแบบนี้
อยากมานอนเลยล่ะห้องนั้นมันกว้างเกินก็มานอนนี่
โอ้ไม่
ก็ เป็นกรดไหลย้อนไงมันก็เลยต้องยกเตียงขึ้นเงี้ย
โอ้ โคตรเท่เลย
เออ นอนธรรมดาไม่ได้ไง
ต้องเป็นคนไม่ธรรมดาใช่เหรอ
ถูก
พี่กวงเขียนอะไรไว้ไหนไว้ไหน
นี่ ไว้อม
แซงอยู่
เขียนอะไรไว้ไหนไหน
มันจะหมดเธอแหละ
เอาไหนตอนไหน
ตอนเธอยังไม่ขึ้นมา
อุ้ย
ตอนเธอยังอยู่ข้างล่างตั้งแต่อยู่โมงสตาร์แล้ว
สมุดสีดำอะนะ สีดำอะนะ
เออเอ็กแซก นั่นแหละของ
หืม
เคลียร์นะบอกเลยแต่ว่ายังเขียนไม่หมดนะ
เอ็กแซกมันอยู่ในกระเป๋าแอมนะ
จริงเขียนไม่ทันอ่ะ
แล้วก็สงสัย
ไม่ได้
เล่มไหน
ในสมุดนะ ในกระเป๋าอะพกไปด้วยตลอดอะ
ไปทันเขียนตอนไหนวะ
ก็ตอนที่เราเปลี่ยนชุดไง รถจะพอใส่ไหมเนี่ย
ไม่พอหรอก พอ
อุ้ยของใส่รถไม่พอหรอ แม่พาไว้นะ หน้ารถ
เอาไม่ขึ้นก่อน
พาไว้หน้ารถ
อ๋อการจิ๊กซอว์เหรอ
เฮ้ย มาแล้ว ไม่รู้ อ้าวหมดแล้วเหรอนี่
ไม่ได้
หมดแล้ว
เอาไว้ในรถ
อืม
เอาไว้ข้างในข้างหน้าดิเยี่ยม
ตอนนี้ข้างหน้าเหรอ
ข้างหลังไว้ของ
หมดหรือยังอะครับ
โอ้ โอ้ my god
ไหวปะ
เยอะมากเลย
ไหวปะ
พี่กวางเอาอีกคันไหม
10 ล้อไหมพี่กวาง สมุดเลขแสงของใครที่พี่กวางเขียน
ของแอมสิให้กระเป๋าแอมอ่ะ
เฮ้ย
ฮะ
แอมเพิ่งเอาไปไง
จริงเหรอเสียงใครล่ะ
อ๋อ
นี่ไง
เอ้าเขียนตอนไหน ไปเดี๋ยวค่อยอ่าน
เอารถอยู่นู่น ไม่ต้องเขียนเยอะก็รู้ใช่ไหม ที่ไหนอ่ะวางไว้ที่เตียง เขียนที่แป๊บเดียวใช้เวลาเล่นเลย
พี่กวาง ไปให้พี่เนทหน่อย
โอเค
ลืมเลยให้พี่เนท2 วันแล้ว
ได้ สู้ๆนะ
มีอะไร สีตอนไป
มาตุ้มมันหาช็อกโกแลตแน่เลย
ดีไหม
ตลอดเลยมันอ่ะมันเปิดอย่างเงี้ยมันต้องหาช็อกโกแลต
เอาในตู้เย็นไหม
โอ้ยอยากกินชาเย็น เนี่ยของเขา อยากกินชาเย็น
เราใส่ไปให้ ไม่รู้กี่กล่อง
มาเดี๋ยวไปฝากน้องด้วย เนี่ยช็อกโกแลตต้องช็อกโกแลตเนี่ยเอาให้เยอะๆเลยเนาะ
กินนี่ใช่ไหม
ให้น้องปอ
เผื่อ
ใช่อยากกินนี่เอาหลอดดูดนมไปด้วยมันไม่กินเหรอ
กินไหม
เอาหลอดดูดนมไปฝากน้องปอพี่กวาง หนมไปกินกันหิว
พี่กวางได้เงินมา2 กล่องเลยนะ
เออ
อะไร2 กล่อง ลดละ
สู้ๆนะไปเล่นน้ำเผื่อด้วยนะ
ไม่รู้อยากกินยังไงวันนี้น้ำเผือก
ก็เล่นน้ำแล้วก็นึกถึงไปด้วยอะไรอย่างนี้
อ๋อ ทำอย่างนั้นกันใช่ไหม
เออ
ไม่รู้ดีกว่ามาตูม
ดูตา อีกถุงนึงเอาใส่ของอันอื่นไปไง พ่อแม่จะให้เล่นน้ำไม่ได้ถึงบ้านเนี่ย
รองเท้าไม่สนแล้วนะ
ไม่แถวบ้านพี่เขาไม่ค่อยเล่นกันอ่ะ นี่ชวนซิลไป
เล่น
เล่นมาดูแล้วนะ
ขนมครับไว้ข้างหน้า
ต้องมาถ้าไม่มากระโดด จะไปเผาบ้านเลย
อัดเลย
ไปบอกจะเผาบ้านฟังเลย
แน่นมากอะดูดิ แน่นมากอะ
ตุ๊กตาหายใจออกไหมเนี่ย
ดิ อันดิจะบอกเลยตุ๊กตาใจออกไหม ขนมเอาไว้ข้างหน้าก็ได้
ขนมมาข้างหน้าแล้ว
เขาจะกิน
ไม่เต็มที่นะสามหน่อ
คิดถึงคิดถึงน้องพี่ๆที่อยู่ข้างนอกด้วย
นะ
เออ
ตัดหน้า ไม่ได้มากเลย
นี่อยู่ฝั่งเอคนเดียวเหงาไหม
เฮ้ย
ปกติจีกันตลอดเลย
ใจร้ายอ่ะ เออโอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เอาไหม จะได้ไปสอนคนอื่นถอดหน้ากากเลยไม่ต้องใช้มืออะไร
บ๊ายบาย เจอกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะ
เราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว
ค่ะ เราบอกแล้วแอปเปิ้ลนะ
บอกทุกคนไม่คิด
ใช่มันเขียนไว้แล้ว
น่ารักมาก
ใช่ บอกคุณเลด้วยว่าโอ๊ยเรื่องกำลังกายใครอ่ะ
บ๊ายบาย
กลับมากัน เฮ้ยกลับมาทุกวันพุธและศุกร์นะตอนเช้า
บ๊ายบาย
ท่านผู้ชมครับอีกไม่นานแล้วเราจะได้ทราบกันว่าใครจะได้เป็นเดอะสตาร์คนใหม่ของเมืองไทยตอนนี้เราเหลือผู้แข่งขันอยู่เพียงแค่3คนสุดท้ายเท่านั้นรักใครชอบใครอยากให้ใครได้ไปต่อส่งคะแนนคุณมาได้ทาง SMS พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันท่านชื่นชอบแล้วส่งมาที่ 4242899 หรือกดดอกจัน 4930 ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันหลังจากนั้นกดโทรออกอย่าลืมนะครับว่าคะแนนโหวตของคุณเท่านั้นที่จะเป็นตัวตัดสินว่าใครจะได้เป็นเดอะสตาร์คนใหม่ของเมืองไทย